ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 11 โมงกับ 1 นาทีนะครับ ตอนแรกว่าจะอัดไม่ไหวนะครับ ลอง กินยาแก้แพ้เข้าไปดู โอเคนะครับ โอเค ก็การฟึดฟัดการหายใจเนี่ยโล่งขึ้นนะครับมันช่วยได้จริงๆนะ เราก็นึกไม่ถึงนะครับ ว่า ไปหาเภสัชมาก็ยังมียาแก้แพ้เหลืออยู่นะครับ ก็กินไป 1 เม็ด อาการก็พออัดไหวนะครับ <laughs> พออัดคลิปนี้เสร็จเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะเข้านอนแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอกันช่วงเย็นเลยนะครับ ว่าพักฟื้นให้มันดีขึ้นนะครับ คู่ 2 ในออสเตรเลียเอลีกเนี่ยจะเตะในเวลาบ่าย 3:35 นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างซิดนีย์เจอกับเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์นะครับ คู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับ ในนัดเปิดสนามนะตอนแรกผมดูผมก็งงนะครับ นี่ เห็นไหม เวสเทิร์นซิดนีย์นะครับ ก็ วันนั้นเล่นในบ้านแพ้ต่อซิดนีย์มา วันนี้กลับมาเป็นซิดนีย์กลายมาเป็นเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ที่เด่นอีกเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนคู่แรกเลยวันนี้ บอลสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้ rate มาสวยจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น handicap นะครับ ไม่ว่าจะเป็น handicap หรือว่า จะเป็นบรรดา rate ต่างๆนะครับ บรรดา rate ต่างๆ นี่ก็สวยนะนี่ แล้วราคาก็ไหลจากครึ่งลูกไปเป็นครึ่งควบด้วยนะครับ สวยหมดเลยนะครับ แล้วก็ คู่นี้อัตราพูครึ่งแรกสวยนะครับ บ่งบอกว่า น่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรกคู่นี้ สกอร์ 0-0 ก็เป็นค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับ AOS ก็ต่ำครับ จ่ายแค่ 10 นะ ที่สำคัญ rate ที่จ่ายให้ Western Sydney Wanderers เนี่ย มันค่อนข้างสูงเห็นไหม 1.03 ก็คือ 1.0x นะครับ กับ 7.80 จะเดินสวยๆหล่อๆออกไปเนี่ย จ่ายสุบาทหนึ่งจ่ายถึง 7.80 บาท ก็ยิ่งมากอ่ะ แสดงว่ามันยิ่งยากใช่ไหม มันยิ่งโอกาสเสียมันยิ่งสูงอ่ะใช่ไหมล่ะ มันจะย้อนแย้งกันนะ กับราคาพูเนี่ย แล้วก็จำนวนรวมของประตูทะลุไปเกือบ 6 เลยนะครับ ดูแล้วสวยหมดนะ คู่นี้นะครับ คู่นี้สวยหมด แล้วก็ <coughs> ราคาของซิดนีย์มีไล่ตั้งแต่ครึ่งควบลูกขาวนะครับ ลูกได้เต็มเสีย 84 ลูกควบก็มีครึ่งลูกเนี่ยจ่ายเพียง 69 เท่านั้นนะครับ สวยครับ คู่นี้สวยนะ สูงแรกนะครับ ที่มองแล้วเด่นนะ วันนี้ลุ้นกันว่าจะมาครึ่งแรกทั้ง2คู่หรือเปล่านะครับ แล้วนัดแรกที่เจอกันเนี่ยก็มีเม็ดแรกในครึ่งแรกด้วยนะครับ จบเกมเนี่ยก็มีไป3ประตูนะครับ ถ้าว่ากันถึงบอลเต็งนะครับถ้าว่ากันถึงบอลเต็งเนี่ย ต้องบอกว่าซิดนีย์เนี่ยค่อนข้างแพ้ทางนะครับใน 4-5 ฤดูกาลเนี่ย และถึงแม้จะชนะได้เห็นไหมก็ชนะแบบเบียดเบียดนะครับชนะแบบเบียดเบียด กับราคาวันนี้นะครับซิดนีย์ต่อค่อนข้างแพงมากนะครับค่อนข้างแพงมาก คือครึ่งควบอะนะครับครึ่งควบ แต่ว่าผมมองว่า ไปตามลักษณะของทีมดีกว่า <laughs> ถ้าถามผมบอลเต็งอะไปซิดนีย์ดีกว่านะก็อย่าลืมนะอย่าลืมสถิติประจำคอนเทนต์ประจำ playlist นี้นะครับออสเตรเลียเอลีก สวนทัศนะนะครับณขณะนี้ครับนะ ทัศนะให้อะไรไปออกสวนเกือบ 90% 90% เลยแหละนะครับ ก็ฟังแล้วมันมีเหตุและผลแต่บางที ผลการแข่งขันที่ออกมามันไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราก็ทำไว้2แนวทางคือแนวสถิติของ playlist นี้คอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็ สถิติของข้อมูลกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เลือกที่จะ ใช้ข้อมูลแล้วกันว่าจะเชื่อสถิติหรือจะเชื่อการวิเคราะห์ มันอยู่ที่บทสรุปสุดท้ายที่เพื่อนๆตัดสินแล้วกดนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าถามผมอ่ะมันก็ยังน่าอยู่ซิดนีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการไหลไปของ handicap นะครับแล้วก็ fixed odds ณปัจจุบันก็สวยครับมันบ่งบอกว่า เม็ดหนึ่งต้องมีสำหรับซิดนีย์นะครับ ถ้าเลือกไม่ได้นะแนะนำ ถ้าเลือกไม่ได้นะ2คู่นี้จับบอลสกอร์สูงแรกกับไม่มาย้ำหลังทันทีไว้นะครับ คู่นี้เหมือนกันนะครับเขียนไว้ก่อนเลยครับสูงแรกเนี่ย โอ้น่ามาจริงๆนะ2คู่วันนี้ดูว่ามันจะหลอกดาวไหมแต่คิดว่าต่อให้ครึ่งแรกไม่มาย้ำหลังทันที2คู่นี้ก็ต้องมี2บวกบวกทั้ง2คู่นะ สูงแรกก็รอที่1ลูกนะครับ ครึ่งควบแล้วก็ครึ่งลูกก็ภาวนาอย่าลั่นอย่ายิงกันเร็วก็แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ย้ำหลังทันทีนะครับ ยังเป็นแนวทางเดิมนะครับยังเป็นแนวทางเดิมซึ่ง เมื่อวานมาย้ำหลังทั้ง2คู่เลยนะครับกินเต็มนะครับ ย้ำหลังเนี่ยก็ ตั้งไว้ที่ราคาสูงเลยครับคือลูกครึ่งควบ2ท่านไหนจะรอก็รอไป จะรอที่ลูกครึ่ง หรือจะรอไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นะแล้วแต่เลยอันเนี้ย นะครับแต่ถ้าถามผมผมย้ำทันทีเลยนะครับเพราะว่า บอลเอลีกเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ บางทีช่วงท้ายเกมมันยังยิง 3-4 ลูกหน้าตาลืมๆเลยนะ เหมือนมันรู้งานอะ <laughs> นะ สวยหมดนะเลทสวยหมดนะครับ แล้วสูงแรกก็เปิดมาค่อนข้างกักไว้ด้วยนะครับกักไว้ด้วย บางคนถามว่าน้าแล้วเราจะเลือกน้ำที่เท่าไหร่ จุดหลักเลยเอาที่เพื่อนๆชอบแต่ถ้าถามผมอะ ไม่น่าจะกดต่ำกว่า 0.75 เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวพวกเนี้ยนะครับเนี่ย คือตอนเนี้ย1ลูก1ลูก49ใช่ไหม ก็รอปุ๊บ75ปั๊บ อย่างเงี้ย ก็ถ้าท่านไหนชอบก็ไปก่อนนะครับอาจจะแบ่งสัดส่วนไงอาจจะไปสัก 10% 20% ของเงินลงทุนก็ว่าไปนะครับยังไม่ต้อง ยังเผื่อใจเผื่อว่าเฮ้ย มันยิงมาก็จะได้ไม่เสียความรู้สึกใช่ไหมแต่ถ้าด้านไหน รอเป็นกิจจลักษณะก็แล้วแต่นะครับ อุ้ย ไม่ใช่ลบแค่นี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเขียนไว้ข้างนอกเนี่ยเวลาเราเลื่อนปุ๊บอันนี้มันยังอยู่ไง <laughs> นะ ดูสถิติของซิดนีย์มันยิงได้ไงเนี่ยซิดนีย์เนี่ย เล่น4เกมเนี่ยมันยิง ในขณะที่อดีเลเด้มันก็พร้อมจะยิงพร้อมจะยิงเยอะพร้อมจะเสียเยอะ นะครับ ไม่ใช่อดีเลเด้ วิทเทิลซิดนีย์วันเดอร์เลอร์ ชื่อมันใกล้เคียงกัน วิทเทิลซิดนีย์นะครับมันพร้อมจะยิงพร้อมจะเละอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น1ทีมที่ยิงทุกนัด การันตีที่1เม็ดเพื่อนๆดูสินัดแรกแพ้ซิดนีย์ FC เนี่ยยิงเม็ดหนึ่ง บุกไปเสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ดยิงเม็ดหนึ่ง กลับมาเล่นในบ้านแพ้ต่ออเดเลเด้ กดไป3แต่เสีย4 <laughs> แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านอีกรอบนึงยิงไป4เสียไป1เห็นไหมทั้งยิงทั้งจ่ายเลยวะ <laughs> พองั้นคู่เนี้ย โออยู่นะครับสำหรับบอลสกอร์นะ ประมาณนี้ทีนี้ ถ้าไปดูตารางคะแนนอะ ซิดนีย์วันนี้เนี่ย แพ้ไปแล้ว2นะครับ ในขณะที่ วิทเทิลนะครับผมอ่านวิทเทิลกันลันมันจะได้ไม่สับสนนะครับวิทเทิลเนี่ยเห็นไหม ดูลูกได้ลูกเสียดิ4เกมเนี่ยยิงไป9เสียไป8นะครับ ไอซิดนีย์ก็ไม่น้อยหน้าครับยิงได้6เสีย6คือถ้ามันยิงได้เสียพร้อมเนี่ยมันเหมาะสำหรับบอลสกอร์นะ ไม่ใช่ว่าเสียน้อยๆแล้วยิงก็ไม่ค่อยยิงอย่างนี้ไม่โอนะครับ ประมาณนี้เพราะงั้นคู่นี้ ผมชอบซิดนีย์ <laughs> ผมชอบซิดนีย์นะเพราะ rate ส่วนใหญ่มันโอเคอะนะคู่นี้ผมขอ อยู่เจ้าบ้านนะอยู่เจ้าบ้านซิดนีย์ ก็มันบังคับให้ต้องต่อราคาครึ่งควบอยู่แล้วครับไม่ว่าโต๊ะพับหรือก็ ไม่ว่าหน้าบอร์ดนะอยู่เจ้าบ้านซิดนีย์นะครับ ราคาเดียวเลยคือครึ่งควบ ดูว่ามันจะยังไปตามคอนเทนต์หรือมันจะมาตามแนวโน้มของตัวเลขนะครับมา ก็ลองดูนะครับ ทั้งสองคู่มีทั้งเต็งแล้วก็ สูงบอลสกอร์นะยังไงก็เพื่อนๆลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ แต่ดูอ่ะคู่นี้สวยกว่าคู่แรกอีก <laughs> เอาตรงๆนะบอลสกอร์นะบอลสกอร์นะ บอลสกอร์นะ แต่ว่าถ้าเต็งเนี่ย ก็ยังเชื่อใจในซิดนีย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเก่าหรือเพื่อนๆใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ช่วยกันหน่อยเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับพยายาม ช่วยให้ช่องมันได้ดันขึ้นไปหน่อยนะครับยอด ก็พอมีคนดู <laughs> ไม่ได้สู่ยุครุ่งเรืองเหมือนสมัยแรกๆนะครับก็ ช่วงนี้ก็มีคนดู 200-300 คนก็โอเคแล้วนะครับ มันอยู่ในสภาพที่ต้องรับให้ได้นะครับกับยุค ที่มัน มีขึ้นมีลงเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนท่านไหนนะครับ ต้องการสนับสนุนช่องนะครับอยากจะ ช่วยเหลือผมนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกกลุ่มไลน์นะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET NA MOO นะครับ TDETNAMOO นะครับท่านไหนที่ สะดวกพิมพ์แอดมาก็สะดวกพิมพ์ก็พิมพ์มานะครับส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์นะครับ ก็สามารถไปสแกน QR Code Line ได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ในแถบชุมชนนะก็จะไปแปะรูปเอาไว้เพื่อนๆก็ไปสแกนไปส่องกันได้ตามใจชอบเลยนะ เพราะว่ามันมีเนื้อหาเยอะๆนะเยอะนะใน ช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับมีหลากหลายอารมณ์เลยก็ ชอบแบบไหนก็ไปดูกันได้นะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่อยู่ ด้วยกันเสมอมานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันช่วงค่ำครับสวัสดีครับ